มาพี่ช่วยถือ ไม่เอาเหรอ
เห็นราชันมาทำทำให้กระอักกระอ่วน มาเยือนหัวใจ ปั่นป่วน ไม่กล้า จะทวนจะถาม
ถามได้
ฉันมีผิด
ทำไม
ที่สุด เข้า มา ในอุทยาน
นี่แขนหมูหรือเปล่าเนี่ย
ปากดี
กินก็ไปสิโดนงโดนัทเนี่ย กินให้ตายไปเลยกินให้อ้วนไปเลย
กินดีอ่ะ
แค่นี้ยังอ้วนไม่พอใช่ไหม
เป็นเขตพระราชทาน
ใครจะไปรู้
ห่วงทาง ทะเล สัญญา คำพูด
สัญญาอะไร
ราชบุตรอัญเชิญ เก่งกล้า เหลือเกิน
มีชี้หน้าด้วย
ที่เข้ามาเดินรุมแรง เกลียดคนบัดซบของตบหน้า ไม่อยากจะด่าประนาม
มีอะไรไม่ค่อยพูดกันนะ โอ้โห ไม่เคยมีใครเอาแบงค์ร้อยตบหน้าเรา มีเธอคนแรก เธอกับฉัน จะได้เห็นดีกันเป็นกีฬา
ข้าหลวงอัญชลีคิดว่าราเชนคือราชัน เพราะใบหน้าละไม้คล้ายกัน
อยู่ดีๆเธอก็มาว่า
ตามมาทำไมฮะ
มาตบหน้าผมทำไม
จะมีหน้ามาถามอีก
นี่เราราเชน ไปทำอะไร มาตบผมได้ตรงๆมาชี้หน้า ว่าราชันนี่แต่ตัวผมนั้นราเชน
ราชัน
ราเชนราเชน
ราชัน นี่ปล่อยนะ
เดี๋ยว
ปล่อย
ให้พูดคำเดียว
อ่ะดูที่ปัญญาไหม
อย่า ลงมาหน่อย เอาลงมานิดนึงสิโอ้โหสูงขนาดนี้ใครจะไปจะไหว ย่อลงหน่อยนึง
ปล่อยนะ
พูดมา
ปล่อย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ราชันไง
ถ้าไม่ใช่ราชัน
รา
ข้านามราเชนต่างหาก
ราชัน
พูดใหม่อีกครั้ง
ตบ
ถ้าหากว่าพูดว่าราชันอีกคำเดียว
น้องเข้าขึ้นเสียงมาหลังเวที
จะหาว่าฉันไม่เตือนนะ ราเชนหรือราชัน
ราเชนก็ราเชนจ้ะ
แน่นะ
แน่ใจ
แค่นี้เอง เป็นอะไร
จะขัดไหมเนี่ย
เกินไป นะ มาชี้หน้า ว่าราชัน แต่ตัวผมนั้นราเชน มาพูดเล่น พูดเปล่า มาพูดนะ พูดลง
ไม่อยากมาจับเลย
เรายืนฟังเพลงแบบสงบ ทำไมนะมาตบ ให้งง เราจะขอพูดเป็นครั้งสุดท้าย
ทำไม
ถ้าหากว่าเธอพูดว่าฉันเป็นราชันอีกคำเดียวแล้วก็อย่าหาว่าคนอย่างฉันไม่เตือน
ก็เธอน่ะราชัน
ข้าราเชน
ราชัน
ราเชนราเชน
ราชัน เอาไปได้ทำอย่างนี้ได้ไงออกมา ราชันออกมาอย่างนี้ทำได้ไง ออกไหมอย่างเงี้ยออก
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
หลุดออกมา
โอ้โห
ออก
นี่คือเต็มไม้เต็มมือ นี่คือแบบเต็มเต็มเดี๋ยวแม่คุณแม่คุณเดี๋ยว อะไรเนี่ย